The Looper Present คุณเราอยู่กับ The Looper วันนี้จะพาทุกคนไปดู พระธาตุพนมวรมหาวิหาร เป็นพระธาตุประจำวันเกิด ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือ กระดูกช่วงหน้าอกนั่นเอง นำมาโดย พระมหากัสสปะ และบริวาร ตั้งอยู่ที่ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ปลียอด ประดับด้วยทองคำ น้ำหนักกว่า 37 กิโลกรัม มีภูมิทัศน์ที่ สวยงามมาก และจัดงาน นมัสการพระธาตุพนม เป็นประจำทุกปี โดยจะสิ้นสุด ลงในวันเพ็ญเดือน 3 หรือวันมาฆบูชานั่นเอง วัดที่ไม่เคยหลับไหล มีนักท่องเที่ยว มาสักการะ แต่ละปี หลายร้อยล้านคน พระธาตุพนมจังหวัดนครพนม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ของช่องเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ